เฮ้ย
ไอ้วันนี้มัน
มาเล่นเกมต่อดีกว่า ให้เล่นทิ้งไว้
เฮ้ยทิ้งไว้แน่ ไอ้กูบังคับไม่ได้ เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ปัญญาปัญญาปัญญา เป็นรูปเลย
เอ้ย ดิ มันต้อง
ได้เวลาตัดคลิปอะ
โอ้ยก็มีแค่นี้อะเนาะ
โอ้ย
ไม่
มึงนี่
เอาจะปล่อยเอ้
ไอ
ยเดี๋ยว
ปล่อยมือไว้อย่างนี้ไม่ได้โอเค
โอ้ไม่นะมันออกจะหายากโอ้มาด้วยกัน
แล้วก็ต้อง เอ๊ะทำใหม่ไม่ได้หรอก
บันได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 
เอ้
เจ้ากากโอ้ทำผม
ย นี่จะลง YouTube กันไหมเนี่ย ลง
ถามได้ก็ลองเถอะ
เฮียแล้วช่องอะไรอ่ะ
มีเสียงอยู่ไอ้ฮัน
เจ็ดพอ
พูดทำไมพูดทำไม
มึงนี่
เออ
เห็นไงนั่นนะแล้วช่องของใครอ่ะ
โทษทีดมกาว สองบนไงถามมากจังวะฮะ เฮ้ยจะโฆษณาบ้า
กูว่าปิดเออ
เอ้า
บอก
ไอ้ ไปทำไม เอ้ย เอ้า
โง่โง่
คนเขาจะเก็บลูกกระสุนอะไรนี่ ตายแล้วเถอะ
กูก็แย่งเก็บไง
ตายแล้วเถอะ
ตกเฉย
เจ้านะมันอ่อน
เอ้ยไอ้นานามึงอย่าคิดดี
โอ้ยเย่เย่เย่
เออ
เย่อย่าพูดมากกันเลยดีกว่านะ อุ้ยเอ้าลืม
<laughs> ลืมมึงลืมทุกรอบ
ก็กูลืมทุกรอบไง รีบทำให้มันจบๆไปดีกว่า
ดมเปล่า ใช่แล้ว มึงตายไปซะ เราจะสินแหละแกคนกลาง
แล้วมันเป็นอะไรกับความหยาบมากไหมฮะ
อะไรแหละมึงก็พูด บงบงบง
เออนั่นแหละ แล้วการอัดคลิปเขามีคำหยาบโอ้ย
มีกันทุกคน
เอาพวกเราแค่มือใหม่เองนะ พูดทำไมให้เยอะๆอ้าว
มือกะ ใครมาลองช่วย
เออแค่นี้แหละแม่ง2 นาทีกว่าแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย